ครั้งแรกที่เราขับรถส่วนตัวไปกรุงเทพนะพี่ๆ เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากๆ และเปิดประสบการณ์บักคักอีหลี เพราะว่าป๊าป๊าไม่เคยขับรถส่วนตัวเข้ากรุงเทพนะพี่ๆ รอบเนี้ยคักอีหลีว่าเถาะไป ตื่นเต้นหลายๆ แถมที่สำคัญข้าวตอกชอบมากๆ ในการนั่งรถสองแถวนะพี่ๆ ปกติที่บ้านข้าวตอก ข้าวตอกก็จะนั่งรถพ่วงเปิดประทุนนะ แล้วก็รถใหญ่ของข้าวตอก แต่รอบนี้เป็นรถสองแถวที่เปิดข้างได้นิดหน่อย บนรถก็จะมีนี่เลยจ้า น้องๆ สี่ตัวนะพี่ๆ ไปร่วมเดินทางกับข้าวตอก ซึ่งแม่เขาก็จะพาไปวิ่งเหมือนกันนะ ก็ทักทายกันนิดหน่อยแหละ ไม่หน่อยแหละ น้องเขาก็ทักข้าวตอกเยอะ ส่วนไอ้ตอกก็ไม่กล้าทักนะพี่ๆ เพราะโดนป๊าสกัดดาวรุ่งไว้ก่อน นี่ตอกก็มีทักแบบนิดนึง แต่ป๊าก็ไม่ให้ทักมากมาย เดี๋ยวน้องจะตกใจนะพี่ๆ เราต้องนั่งรถสองแถวแบบนี้นะพี่ๆ เข้าไปในงานหรือลานกิจกรรมที่เราจะไปวิ่งร่วมกันนะพี่ๆ นั่งไปนั่งมาข้าวตอกก็ตื่นเต้นบักคัก ก็ปีนเก้าอี้ขึ้นไปนั่งข้างบนแบบนี้เลยนะพี่ๆ อยากชมวิวบรรยากาศ อยากเอาหน้าโต้ลมแบบนี้เลยนะ โอ้ ตอกบักคักอีหลีเด้อ เบิ่งนั่งตักด้วยนะ เออ สบายบักเฉิมเลยวะ ไม่ได้โต้ลมแบบเนี้ยมาตลอดทางนะ รอบนี้ได้โต้ลมสมใจเลยนะพี่ๆ ฝากพี่ๆ กดไลค์กดแชร์ให้ข้าวตอกด้วยนะ เราพบกันในคลิปหน้า ไปก่อน บ๊ายบาย